กระทรวงแรงงานโดยสำนักงานประกันสังคมจัดกิจกรรมส่งแรงงานกลับบ้านในช่วงเทศกาลทั้งปีใหม่และสงกรานต์มาอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปีค่ะ เพื่อเป็นการกระตุ้นเตือนและรณรงค์ผู้ประกันตนและเตือนกลุ่มแรงงานลูกจ้างที่ต้องเดินทางไกลในช่วงวันหยุดยาว ตระหนักถึงความปลอดภัยในการเดินทาง และควรพกบัตรรับรองสิทธิประกันสังคมติดตัวไว้ หากเกิดเจ็บป่วยฉุกเฉิน สามารถเข้ารับการรักษาตามโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดทุกแห่งได้ทันที
สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับเพื่อให้ผู้ประกันตนของเราในตระหนักถึงความปลอดภัยนะครับและเพื่อให้การเดินทางเนี่ยไปสู่ภูมิลำเนาและครอบครัวด้วยความสุขนะครับดังนั้นก็ขอให้ทุกคนนะครับ มีความสุขในการเดินทางสำนักงานประกันสังคมนะครับได้ห่วงใยพี่น้องผู้ประกันตนนะซึ่งเรามีอยู่หลายประเภทหลายฝ่ายหลายพวกที่ร่วมกันทำนะครับตอนนี้มีทั้งเยี่ยมเยียนผู้ประกันตน ตามสถานพยาบาล เยี่ยมเยียนผู้ทุพพลภาพนะครับนอกจากจะแก้กฎหมายเพิ่มสิทธิประโยชน์แล้วก็ได้มาส่งผู้ประกันตน ที่สถานอากาศดอนเมืองแล้วก็ตามบขสนะครับพร้อมด้วย จังหวัดต่างๆก็ได้ดำเนินการพร้อมกันครับ
กิจกรรมส่งแรงงานกลับบ้านในช่วงเทศกาลปีใหม่และสงกรานต์ได้จัดขึ้นในสถานที่ต่างๆผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไป เช่น สถานีขนส่งหมอชิด สถานีขนส่งสายใต้ สถานีรถไฟหัวลำโพง และสนามบินดอนเมือง เพื่อให้ความรู้และเผยแพร่ข่าวสารประกันสังคม ตลอดจนสิทธิต่างๆให้ผู้ประกันตนได้ทราบและเข้าใจ พร้อมทั้งได้มีโอกาสซักถามจากเจ้าหน้าที่ได้ทันทีอีกด้วยค่ะ
ก็ทำงานเป็นพนักงานห้างหุ้นส่วน ค่ะ ก็ใช้ใช้สิทธิบัตรประกันสังคมมาประมาณสิบปีก็มีการเบิกค่ารักษาพยาบาลค่ะปกติเวลาไปทำฟันหรือว่าเวลาเราเจ็บป่วยไปตามโรงพยาบาลที่เราเลือกรับสิทธิไว้แล้ว ในสิทธิของผู้ประกันตนของเรา ในเขตนั้นค่ะค่ะ
ความรู้สึกไงกับกิจกรรมตรงนี้บ้าง
ก็เป็นสิ่งที่ดีๆเป็นปรากฏการณ์ใหม่ที่ไม่เคยมีมาก่อนก็ดีค่ะ
เขาจะมีทุกสาขาค่ะทั่วทั่วประเทศเลยค่ะ คือเราเจ็บป่วยที่ไหนเราเข้าได้ตลอดเลยค่ะถึงว่าเราไม่ได้อยู่กรุงเทพเราก็ไปเข้าที่อื่นได้คือเหมือนมีความมั่นใจของเราอย่างหนึ่งเพราะบางทีเราไม่มีเงินสดเราใช้บัตรตรงนี้ได้เลยค่ะ
อย่างไรก็ตามนะคะ หากเรามีความระมัดระวังในการเดินทาง และใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท เราจะสามารถลดความสูญเสียทั้งต่อตนเองและประเทศชาติได้